สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าจากคดีฆาตกรรมปริศนา มาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
ชาวเขมรโง่เพราะคำสาปผี ในหมู่บ้านชายแดนไทยเขมร มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ว่ามีบ้านหนึ่งที่ถูกสาปให้มีเคราะห์ร้าย ไม่ว่าคนใดเข้าไป ก็ต้องตายอย่างปริศนา ชาวบ้านต่างเลี่ยงที่จะเดินผ่านบ้านหลังนั้น แม้แต่ในยามกลางวันแสกๆ ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่า บ้านนั้นเคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวชาวเขมรอพยพ และทั้งหมู่บ้านต่างขนานนามว่า บ้านคำสาปผี คืนหนึ่ง มีเสียงกรีดร้องลั่นออกมาจากบ้านร้างกลางป่าลึก เด็กหนุ่มชาวบ้านเล่าว่า เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ที่หน้าต่าง เงานั้นเหมือนกำลังเรียกให้คนเข้าไปหา แต่พอเขาจะเข้าไป กลับถูกมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าไว้แน่น เรื่องนี้ทำให้คนทั้งหมู่บ้านหวาดผวา ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินผ่านทางนั้นอีก ผู้ใหญ่บ้านต้องประกาศห้ามเข้าใกล้ แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่เชื่อ คิดว่าเป็นเรื่องหลอกเด็ก ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสมาน เป็นคนใจกล้า เขาไม่เชื่อเรื่องผี และต้องการพิสูจน์ คืนเดือนหงาย เขาจุดตะเกียงแล้วเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย รุ่งเช้า มีคนพบร่างสมานนอนตายอยู่กลางป่า ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเหมือนตกใจสุดขีด มือทั้งสองกำแน่นเหมือนพยายามจับอะไรบางอย่าง ที่น่าขนลุกคือ บนอกของเขามีรอยข่วนยาวหลายทาง ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นฝีผี บางคนเล่าว่า เห็นเงาดำยืนหัวเราะอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานไปทั่วทั้งหุบเขา เด็กๆถูกห้ามไม่ให้ออกไปไหนยามค่ำคืน คืนถัดมา หญิงสาวชื่อดาวเรืองหายตัวไป เธอเป็นคนชอบท้าทาย และไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ มีคนบอกว่า เห็นเธอเดินเข้าไปในบ้านร้าง จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย ผู้ใหญ่บ้านต้องขอให้พระอาจารย์จากวัดใกล้ๆมาช่วย พระอาจารย์ได้เดินไปที่บ้านร้างพร้อมสายสิญจน์ทันทีที่เข้าไป เสียงลมแรงก็พัดจนต้นไม้โค่นล้ม พระอาจารย์บอกว่า ที่นี่มีวิญญาณอาฆาตสิงอยู่ ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนบ้านนี้เป็นที่อยู่ของครอบครัวหนึ่ง สามีภรรยาชาวเขมรกับลูกสาวคนเดียว สามีถูกคนในหมู่บ้านรุมทำร้ายตายอย่างโหดเหี้ยม ภรรยากับลูกสาวถูกทิ้งไว้ตายอย่างทุกข์ทรมาน ความแค้นของครอบครัวนั้นไม่เคยหมดสิ้น ดวงวิญญาณสาปแช่งคนในหมู่บ้านนี้ตลอดไป และทุกคนที่เข้ามาใกล้บ้านจะถูกดึงไปเป็นเหยื่อ เพื่อเติมเต็มความโกรธแค้นที่ไม่สิ้นสุด เมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผย บรรยากาศทั้งหมู่บ้านเงียบกริบ ชาวบ้านบางส่วนเริ่มอพยพหนี ไม่กล้าอยู่ต่อ ผู้ใหญ่บ้านขอให้พระอาจารย์ทำพิธีสะกดวิญญาณ แต่ท่านเตือนว่า ความแค้นแรงเกินกว่าจะสะกดได้ง่ายๆ คืนนั้นพระอาจารย์เริ่มทำพิธี มีเสียงโหยหวนดังขึ้นมาจากใต้พื้นดิน เงาดำหลายตนโผล่ขึ้นมาเกาะสายสิญจน์จนมันขาดสะบั้นลงด้วยเสียงหัวเราะก้องกังวาน พระอาจารย์บอกว่า วิญญาณนี้ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันคือวิญญาณที่ถูกเลี้ยงด้วยการบูชายัญในอดีต มันหิวโหย ต้องการวิญญาณใหม่อยู่ตลอดเวลา และตอนนี้มันเลือกชาวบ้านเป็นเป้าหมาย ข่าวลือแพร่สะพัดไปไกล บางคนเชื่อว่ามันแค่เรื่องเล่า แต่บางคนยืนยันว่าเห็นศพจริงๆ หมู่บ้านนี้จึงถูกตีตราว่าหมู่บ้านต้องคำสาป กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเดินทางมาเพราะอยากพิสูจน์ พวกเขาถือกล้องมาอัดคลิปในบ้านร้าง แต่ไม่กี่นาทีหลังจากเข้าไป เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น และกล้องตกลงมากลางพื้น เมื่อคนไปดูก็พบเพียงกล้องที่เปิดค้างไว้ ในคลิปมีเพียงภาพเงามืดเคลื่อนไหว พร้อมเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก ไม่เหลือแม้นเงาของวัยรุ่นกลุ่มนั้น พระอาจารย์เสนอวิธีสุดท้ายคือเผาบ้านร้างทิ้ง ชาวบ้านหลายคนลังเล แต่ก็ยอม พวกเขารวมตัวกัน จุดไฟเผาบ้าน เปลวไฟลุกโชนจนแสงสว่างไปทั่วทั้งป่า ทว่าขณะไฟกำลังลาม เสียงร้องโหยหวนกลับดังขึ้น เหมือนคนถูกเผาทั้งเป็น เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวสว่างวาบ และมีเงาผู้หญิงผมยาวโผล่ขึ้นกลางเปลวไฟ เธอตะโกนคำสาปแช่งต่อชาวบ้าน บอกว่าทุกคนจะไม่มีวันพ้นกรรม ใครก็ตามที่อยู่ในหมู่บ้านนี้จะพบกับจุดจบสยอง แม้ไฟจะเผาหมดสิ้น แต่เสียงคำสาปก็ยังก้องอยู่ หลังบ้านร้างถูกเผา เหตุการณ์กลับไม่สงบ ชาวบ้านบางส่วนเริ่มล้มป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ บางคนฝันร้ายเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง ทุกคืนเสียงกรีดร้องยังดังขึ้นมาจากป่าเช่นเดิม เด็กๆหลายคนเล่าเหมือนกันว่า เห็นหญิงสาวเปลกหน้า เธอยืนอยู่ริมบ่อน้ำ มองมาด้วยสายตาเย็นชา เมื่อผู้ใหญ่ไปดู กลับไม่เจอใคร มีแต่รอยเท้าเปียกน้ำลากยาวไปถึงบ้านร้างที่ถูกเผา บางครอบครัวหนีออกจากหมู่บ้าน แต่ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน ก็ยังฝันถึงเงาดำ มีคนถึงกับตายอย่างกระทันหันในเมืองอื่น จนชาวบ้านเชื่อว่าคำสาปนั้นติดตามไปไม่หยุด ผู้ใหญ่บ้านเริ่มสิ้นหวัง เขาเชิญหมอผีจากต่างถิ่นมาลองสะกดวิญญาณ แต่พอหมอผีเข้าไปกลางหมู่บ้าน กลับชักกระตุกแล้วตายคาที่ พระอาจารย์กล่าวด้วยเสียงหนักแน่น วิญญาณนี้ไม่ได้อยู่เพื่อฆ่า แต่เพื่อทำให้ทุกคนตกนรกทั้งเป็น มันทำให้ผู้คนแตกแยก หวาดกลัว และฆ่ากันเอง นี่คือคำสาปที่แท้จริง ไม่นานนักก็เกิดเหตุร้ายขึ้นในหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มระแวงกันเองว่ามีใครเป็นคนเรียกผี บางครอบครัวถูกทำร้ายเพราะถูกกล่าวหา หมู่บ้านทั้งหมู่กลายเป็นสมรภูมิแห่งความบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะของวิญญาณดังแทรกในทุกค่ำคืน ราวกับว่ามันกำลังสนุกกับเห็นมนุษย์ทำลายกันเอง ไม่มีใครเหลือความสงบสุขอีกต่อไป และไม่มีทางรู้ว่า นรกนี้จะจบเมื่อใด ท้ายที่สุดชาวบ้านเกือบทั้งหมดหนีหายไป เหลือเพียงซากบ้านและเถ้าถ่านจากกองไฟเก่า ชาวบ้านต่างเล่าต่อไปว่า ใครก็ตามที่เอ่ยชื่อหมู่บ้านนี้ จะถูกตามหลอน เสียงหัวเราะยังก้องอยู่ในหูของผู้ที่เคยได้ยิน และไม่มีใครรู้จริงๆว่าคำสาปนั้นเกิดจากผี หรือเกิดจากใจคนกันแน่
คดีฆาตกรรมปริศนาเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง อี พี นี้ หากชอบก็กดไลค์ให้กับช่องเราด้วย แล้วในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ